สวัสดีครับไปท่านที่สนามโรโตฟิลนารานะครับมาชมกันขันเมจิยาสุดะเจลีกสามครับ matchday ที่สิบเก้านะครับ วันนี้ครับนาราคลับรับการไปเยือนของไกนาเร่ตอตโตริครับ มีผมนวัชชการและคุณชัยพลสร้อยทองแท้เป็นผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับการถ่ายทอดสดในศึกเจลีกสามครับ
บอลทางด้านซ้ายของทางด้านนาราคลับหยอดกลับมา คืนหลังมาแล้วผ่านมาจังหวะนี้พลิกได้แล้วได้ซัดด้วยซ้ายโอ้โหติดเซฟครับแม่โอกาสได้ลุ้นหนแรกของเกมนี้ครับ ไปติดเซฟทางด้าน เรียวตะโคมะครับจังหวะจะพลิกเล่นลูกนี้ผู้ตัดสินยังไม่ให้เป็นจังหวะได้เปรียบแล้วจ่ายต่อมาได้หลุดมาแล้วครับบอลของนาราคลับเปรียบจะซ้ายซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาแล้วครับ Shota YOMESAKA ครับแม่
มีแนวรับของไกนาเร่เนี่ยขวางอยู่ครับแต่เจ้าตัวก็สามารถที่จะ พาบอลเข้าไปยิงด้วยซ้ายครับเสียบเสาเข้าไปครับให้นาราคลับขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับจาก Shota YOMESAKA ครับ
โอซาวะโอซาวะให้มา ฟุกุอินโมงลูกนี้อื้อเปิดเข้าไปได้ลุ้นโมงจังหวะนี้ เกือบตามตีเสมอได้ทันควันเหมือนกันครับจังหวะโมงของทางด้าน หมายเลขสิบแปดนะครับ บอลตามชิงมานักกับโทษครับอิงยิงลูกนี้อื้อหือตรงตัวชินจิโอคาดะครับ จังหวะยิงของฟุกุอินนะครับ เปิดด้วยขวาของชิโมคาวะเปิดมาได้โมงจังหวะนี้บอลโล่งๆเรียบร้อยเลยครับแม่ บอลเป็นไปเป็นมาสุดท้ายนี่เป็นทางด้านนากาชิมะครับ
ดูอีกทีครับจังหวะบุกขึ้นมาครั้งนี้ครับของนาราคลับครับ บอลเนี่ยเปิดมาจากฝั่งซ้ายครับมงเข้าเขตโทษแล้วก็ดีดต่อแล้วก็ดีดเหมือนจะจะดีดด้านข้างเข้าไปครับ นำสองต่อศูนย์ครับ
โอคาดะเปิดย้อนกลับมา จับได้ด้วยฮิโรจิยิง นึกว่าจะมีสามแล้วครับโอ้โหจังหวะยิงของฮายาโตะ ดูคุอีเปิดด้วยซ้ายมาได้มงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแม่อย่างที่เรียนไปครับ โอ้โห ทีเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นมารุยาม่าครับ ที่ทำประตูกับทีมได้แล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับพุทธศิลป์ ฟุกินซัดเองลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับแม่ อย่างที่เรียนไปครับระยะอันตรายแล้วทำได้ด้วยครับโอ้โห
นี่ครับเอาจนได้ครับจังหวะของไกนาเร่ตอนโตริครับนี่ครับปั่นด้วยขวาจังหวะนี้บอลเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ
เปิดโค้งมาคนนี้ได้บงแล้วตรงตัวโอคาดะครับโอ้โห แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาเลยหรือเปล่าครับ
นาราคลับครับเปิดบ้านเสมอกับไกนาเร่ตอนโตริไปสองประตูต่อสองครับโดยได้ประตูออกนำก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์เลยครับ